มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โดนขุดไม่เลิก สาวปริศนาถูกจับตามือที่สาม หนิงและจิน มีภาพร่วมเฟรม เป๊กและธัญญา หลังจากที่หนิงปณิตาออกมาเปิดใจผ่านรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวัน จุดตั้งต้นของหนิงไม่ได้ผิด แต่ว่าจุดจบหนิงเป็นคนผิดทุกครั้ง หนิงไม่ได้เป็นคนรับรู้เรื่องนี้ คนที่เป็นคนรู้เรื่องนี้ก็คือลูกของหนิง เป็นคนรู้เรื่องนี้แล้วก็มาเล่าให้หนิงฟัง หนิงเหนื่อย ห่วงอย่างเดียวก็แค่ลูก ล่าสุด ยี่สิบหก เมษายน ผู้ใช้งาน ติ๊กต็อก รายหนึ่งออกมาโพสต์ภาพคู่ของสาวปริศนากับจินจริน สาวปริศนายังดูใกล้ชิดสนิทสนมทั้งเป๊กและธัญญา โดยผู้ใช้งาน ติ๊กต็อก ได้เขียนแคปชั่นว่า พี่เป๊กพี่ธัญญาร่วมงานทั้งสองฝ่ายจะทำอะไรอยากให้คิดดีๆค่ะ โดนขุดไม่เลิกสาวปริศนาถูกจับตามือที่สามหนิงและจินมีภาพร่วมเฟรม เป๊กธัญญา ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ